สัตว์ผู้กล้าหาญนี่คืออลิสของ Walderland ดาบในมือเป็นของคู่ใจจะไม่เคยกลัวสิ่งใด กวัดไกวคมทำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความโกรธาจนทางเดินยังไปด้วยสีโลหิตที่ยังนองไหล เธออลิสนั้นกลับลงไปในป่าลึกจองจำได้อิสระและพัฒนาการแห่งบาปทางที่เธอเข้าออกจากป่าถูกปิดตายเอาไว้ และก็ไม่มีใครได้พบที่เห็นเธอจากนั้นเลย
ชายรับบางคู่นี้คืออลิสในโลก Walderland กล่อมผู้คนด้วยเสียงนุ่มนวลที่ขับร้องผ่านบทเพลง ชายหรือหญิงเมื่อได้ยนยินความไพเราะอันประหลาด ต่างพลันโดนเขาครอบงำด้วยความชั่วร้ายที่กล้ำกลายถ้าว่าอลิสนั้นกลับชีวิตดับสิ้นสูญโดนยิงกลางศีรษะระหว่างการแสดงกำลังดำเนินท่ามกลางฝูงชนที่ยังยืนดูอยู่ตรงนั้นช่างดูงดงามราวกับไม้งามที่กำลังร่วงโรย
เด็กสาวผู้เลอชมนี่คืออลิสของ Walderland ร่างกายเธอช่างแสนวิไลผู้คนพากันหลงไหล หลอกใช้พวกคนมากมายให้ต้องมนในความงดงาม จากนั้นพวกเขาก็สร้างอาณาจักรให้เธอปกครองทว่าอลิสนั้นกลับจมลงในฝันร้ายกลายเป็นคนที่กลัวความตายเมื่อย้อยได้พันมาลาย เธอยังคงเป็นราชินีแห่งอาณาจักรนี้ แม้ว่าร่างกายของเธอเริ่มจะเน่าเปื่อยลงก็ตาม
เดินทางไปตามทางที่พามุ่งหน้าไปที่ป่า
ได้พบตาต้นกุหลาบที่มีงานเลี้ยงน้ำชา
บัตรเชิญจากราชินีที่ส่งมาให้พวกเรา
คือไพ่โพแดง
รูปหัวใจ สองพี่น้องคู่นี้คืออลิสในโลก Walderland เดินทางไปทุกหนทุกแห่งสำรวจด้วยความอยากรู้ และทั้งสองได้พบเจอโลกอันสุดพิลึกมากมายผ่าน